นะครับ จากทอมอเตอร์ประคนชัยนะครับ วันนี้พวก เด็กๆนะครับ ใกล้เปิดเทอมนะครับใกล้เปิดเทอมก็ หลังจากช่วยทำงานมาทุกวัน ตอนปิดเทอมและก็ช่วงโควิด พอใกล้เปิดเทอมเขาก็ ขอนะครับขอออกทริปเล็กๆเป็นร็อกเล็กนี้ สี่คัน ห้าคน ไปทริปไปเที่ยวดู ธรรมชาตินะครับ ใกล้เปิดเทอมแล้วยูฟ่าบุญหอทุกคนเจ้าปลื้ม เจ้าฟิวแล้วก็ เจ้ามิกนะครับวันนี้จะเดินทาง ไปเที่ยว ระยะก็ประมาณร้อยโลนิดๆใช่ไหมไปกลับ ไปเที่ยวชมธรรมชาติ แต่การขับขี่ครั้งนี้ ไปไม่ใช่ไปแข่งขันนะครับคือไปออกทริปเที่ยวชมธรรมชาติขับตามๆกันไปเรื่อยๆ ความเร็ว ไม่ต้องมี เข้าใจไหมเราไม่ได้แข่งเราขับ นั่ง เดินดูตรงนั้นตรงนี้จอดเชลฟี่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องด่วน น้ำมันทุกคนก็พร้อมใช่ไหม เออ ร่างกายพร้อมรถพร้อม คนพร้อมไหม เอออ่ะ วันที่สิบเอ็ด เปิดเทอม เออใกล้วันแล้วอ่ะเดินทางปลอดภัยแล้วถ้าใครขับสวิตสวัสดหรือว่ายังไง รายงานด้วยนะ แล้วก็กลับมาก็จะมีบทลงโทษ เอาไปเดินทางปลอดภัยดูแลกันห้ามขับเรียงหน้ากระดานเนอะ เอาไป เอไป เดินทางปลอดภัย